พระเจ้าอวยพรครับวันนี้ผมจะให้เคล็ดลับในการดำเนินชีวิตที่ไม่เสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์และเกิดผลในชีวิตแมทธิวบทที่เจ็ดข้อหกบอกว่าอย่าให้ของบริสุทธิ์แก่สุนัขอย่าโยนไข่มุกให้แก่สุกรเกรงว่ามันจะเหยียบย่ำเสียและมันจะหันกลับมากัดพวกท่านด้วยพระเยซูบอกว่าให้เรานั้น ชนะความชั่วด้วยการดีและเราอวยพรศัตรูของเราและอธิษฐานเพื่อศัตรูแต่ขณะเดียวกันพระเยซูก็บอกเราบอกว่าอย่าเอาไข่มุกไปให้กับ สุกรหมายความว่ายังไงครับจะมีคนจำนวนหนึ่งนั้นที่ดูถูกพระกิตติคุณของพระเจ้าความรักของพระเจ้าและดูถูกชีวิตของเราด้วยเขาไม่เห็นคุณค่าในชีวิตของเราเขาไม่เห็นการเจิมไม่เห็นการทรงเรียกในชีวิตของเรา พระเยซูหนุนใจเราบอกว่าอย่าใช้เวลากับคนเหล่านั้นมากเกินไปเพื่อนสนิทของเราควรจะเป็นคนที่รักพระเจ้านะครับจะมีคนจำนวนหนึ่งนะครับที่ไม่เห็นคุณค่าการทรงเรียกในชีวิตของเราไม่เห็นคุณค่าของของประทานในชีวิตของเราการเจิมในชีวิตของเราเขาปฏิเสธเขาเหยียบย่ำเขาดูถูกไม่ใช่แค่ข่าวประเสริฐแต่คนของพระเจ้าคือท่านด้วยพี่น้องครับเวลาของเรามีคุณค่ามากเราไม่ควรจะเสียเวลากับคนเหล่านั้นที่ไม่เห็นคุณค่า ข่าวประเสริฐพระวจนะของพระเจ้าทางของพระเจ้าและไม่เห็นคุณค่าของการทรงเรียกและการเจิมในชีวิตของท่านนะครับพี่น้องอย่าไปเสียเวลาใช้เวลากับคนเหล่านั้นมากมายเพราะเขาจะทำให้ท่านรู้สึกว่า ท่านไม่มีคุณค่าท่านไม่ดีพอท่านต้องเอาใจเขาเพื่อเขาจะได้ทำดีกับท่าน เราไม่ต้องการ การยอมรับของคนเหล่านั้นเพราะว่าอะไรครับคนที่ยอมรับเราไม่ใช่มนุษย์แต่ผู้ที่ยอมรับเราคือองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์สร้างเรามาในพระฉายของพระองค์พระองค์ทรงเรียกเราว่าเราเป็นเหมือนกับของที่มีคุณค่ามากในอาณาจักรของพระองค์ เราควรจะใช้เวลากับคนที่ยำเกรงพระเจ้ารักพระเจ้า และก็เห็นคุณค่าของการเจิมและของประทานในชีวิตของเราที่จะหนุนใจเราให้เติบโตต่อไปเดินต่อไปกับพระเจ้าหนุนใจเราให้ทำดีที่สุดสูงขึ้นในทางของพระเจ้าและช่วยเราให้เราเป็นไข่มุกที่ฉายแสงออกมามากขึ้นชัดเจนมากขึ้นเราควรจะเลือกคบเพื่อนระวังอย่าเลือกคบคนที่ไม่ใช่เพื่อนที่แท้จริงแต่ดูถูกข่าวประเสริฐและดูถูกชีวิตเราแต่คบเพื่อนที่รักเราและสนับสนุนเราและเห็นคุณค่าของเรานะครับเลือกเพื่อนนะครับว่าจะคบใคร